พามาต่อที่พิธีส่งร่างทหารที่เสียชีวิตกลับภูมิลำเนาที่จังหวัดหนองคายกันค่ะ
ครับ
มณฑลทหารบกที่ สองหก ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก จัดพิธีส่งร่างจ่าสิบเอกพิเศษธีรยุทธศรีจุ้ยจ้ายที่พลีชีพ ซึ่งพลีชีพนะคะเพื่อชาติจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาที่ฐานปฏิบัติการช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์กลับภูมิลำเนาที่จังหวัดหนองคายค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดในพิธีศพจ่าสิบเอกพิเศษธีรยุทธศรีจุ้ยจ้ายอายุ สามสิบเก้า ปีสังกัดกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสามค่ายเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์จังหวัดอุดรธานีได้รับบาดเจ็บรุนแรงที่ช่องท้องและทรวงอกในเหตุปะทะระหว่างไทยกัมพูชาบริเวณช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถูกส่งมารักษาที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์คณะแพทย์ทำการรักษาจนสุดความสามารถและเสียชีวิตในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีโดยในวันนี้ค่ะ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มณฑลทหารบก ที่ สองหก ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้จัดพิธีส่งศพทหารกลับภูมิลำเนาเพื่อไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพที่วัดเนินนิมิตรบ้านโคกกลางหมู่ที่เจ็ดตำบลเซิมอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายอย่างสมเกียรติที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับ โดยมีพลตรีสันทัศน์จันมาลาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สองหก ประกอบพิธีจุดธูปเคารพศพ ทอดผ้าไตรบังสุกุล มีนายปิยะปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์พรหมทา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ วปร รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ แพทย์ พยาบาล กำลังพล เพื่อนทหาร ภรรยา และญาติร่วมพิธี บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ